สวัสดียามเย็นครับเพื่อนๆ วันนี้ก็เพิ่งเลิกจากงานมาครับ ไปช่วยเพื่อนทำไฟมา กลับมาก็มารดน้ำฝรั่งครับ รดแบบลวกๆครับ <laughs> ก็ชุบน้ำบ่อแห้งครับ แห้งแห้งครับ ปั๊มมันไม่ขึ้นครับ เลยต้องใช้น้ำประปาครับ ก็รดพอประมาณครับ นี่ครับ โอ้โหฝรั่งหน้าร้อนครับ น้ำก็ไม่ค่อยได้รดครับ ติดบ้างไม่ติดบ้างครับ แต่ก็โอเคครับ นี่ครับกิมจูหน่วยใหญ่ครับ เก็บหลายรุ่นครับ แต่ว่ามันไม่ค่อยดกครับ ไอ้ตัวนี้มันเป็นเพลี้ย ขนาดห่อไว้มันก็ยังเพลี้ยเข้าไปเนี่ย ถ้าตัวไหนไม่สวยเราก็ไว้กินเองครับ นี่ครับยังไม่ได้ห่อครับ ถ้าห่อเล็กๆไปมันก็คอยจะร่วงครับร่วงคาถุง ถ้าห่อใหญ่เกินไป มันก็อะไรครับเป็นเพลี้ยครับเนี่ยบางทีผมจะเด็ดทิ้งมาเลยเอาแค่กิ่งละหน่วยกิ่งละหน่วยพอเนี้ยอย่างเงี้ยสองลูกบางทีผมก็ต้องเด็ดทิ้งเอาไว้ลูกเดียวพอ ถ้าว่าเอาไว้เยอะหน่วยมันเล็กครับ ลูกมันเล็กครับ ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆครับเพื่อนๆชมสวนยามเย็นนี่ครับไฮไลท์ไฮไลท์ไฮไลท์คือหงส์บอสือ นี่ครับตอนนะครับ ตอนสองกิ่งนะครับ ถ้าขายก็กิ่งละ100ละ <laughs> ไม่รู้จะขายได้ป่ะก็ซื้อมาต้นไกกิ่ง150ครับ อยู่ที่ว่ากิ่งใหญ่กิ่งเล็กครับเนี่ยตอนนั้นแล้วครับ แต่อย่างนี้ก็กิ่งละ150ครับ ยังไม่ทันได้ขายหน่วยเลยจะขายกิ่งซะละ นี่ครับไฮไลท์อีก ไอ้น้อยหนาพันไอ้อะไรเนาะตอนผมซื้อมามันเขาบอกว่าอะไรต้ามู่ เอ้าร่วงซะแล้ว <laughs> อะไรจะจับดูสักไหนร่วงซะแล้วแต่ว่าได้กินแล้วครับเนี่ย มันเป็นในหนาตามู่ตามู่กับสับปะรดผมก็งงๆครับมันแต่ตามู่ใบจะมนครับใบจะมนอันนั้นผมกินหน่อยหนึ่งครับไอ้ตัวเนี้ย ก็รสชาติไม่เท่าไรก็อร่อยอยู่ครับ แต่มันเป็นสายๆครับ อันนี้สับปะรดอันนั้นทุเรียนสับปะรดกับทุเรียนผมยังรอดูลูกเขาครับรอดูผลเขานี่ครับตอนแรกก็ไม่รู้ครับว่าถ้าเด็ดใบมันออกแล้วมันจะแตกตาเร็วขนาดนี้ลูกนี้ผมเด็ดแต่นานนะครับ ตอนนี้ไปทำงานที่ปากช่องครับเห็นเขาปลูกแล้วเขารูดใบออกมาเลยแล้วมันเขาถามเขาว่ามันรูดใบออกมันจะติดตาเร็วครับแล้วก็เด็ดยอด อันนี้ครับไฮไลท์อันนี้เป็น เพชรไม่ใช่เพชรปากช่องหรือว่า ฝ้ายเขียวเกษตร2ปากช่อง ฝ้ายเขียวเกษตร อร่อยครับหวานด้วยเนื้อเป็นเนื้อทรายครับ จะเป็นเพชรปากช่องผมก็มีเยอะครับอยู่ที่บ้าน เดี๋ยวต้องทาบกิ่งไว้ต่อไม่ขายแล้วครับอันนี้ครับ อันนี้รู้สึกจะเป็น ทุเรียนกับสับปะรดเนี่ยผมยังว่ามันคล้ายๆกันนะแต่ผิวมันจะไม่คือครับเนี่ย ไอ้ตัวนี้ผิวจะลายครับ ไอ้ตัวนี้ผิวจะเนียนเนียนกว่า เนี่ยผิวจะเนียนกว่าแต่ว่าใบก็คล้ายๆกัน ต้องรอชิมผลครับ นี่ครับ ไอ้นี่ตะขบ ยักษ์ไร้หนามตอนซื้อเข้ามาตอนนั้นก็ก่อนคนก็ กินเยอะครับเดี๋ยวนี้เยอะแยะไม่ได้เนี่ยนี่ผมก็ตอนมาจะกินที่บ้านครับ นี่ครับเยอะครับฝรั่ง ที่สวนนู้นเราก็จะโละกล้วยออกแล้วก็ปลูกฝรั่งครับ ดูแล้วกล้วยจะ ไม่รุ่งครับถ้าปลูกฝรั่งนี่น่าจะรุ่งครับเพราะว่าตอนนี้ฝรั่งอะ เก็บไม่ทันครับไม่ใช่เก็บไม่ทัน <laughs> มีแต่ลูกค้ามาสั่งไม่มีแต่ฝรั่งจะขาย โอเคครับผมสวัสดีครับ